สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะจ้า มื้อนี้กะสิพาไปเก็บเห็ดคือเก่า บรรยากาศเทิงภูเนาะ หลายอย่างจ้ะพี่น้อง อันนี้อิหยังล่ะ คือดอกกระเจียวแท้เนาะ มันกินได้บ่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง มันก็เป็นผดขึ้นมาน้อยๆ เม็ดน้อยๆ จั่งซี้แหล้ว ฝนมันตกเนาะ ฝนตกเห็ดก็ออกใหม่อีกรอบหนึ่ง เม็ดน้อยโพดเนาะพี่น้อง คือสิบ่ได้เอาดอก คันมาพ้ออีก คันมันใหญ่ขึ้นมาก็สิเอาอยู่ ถ้าบ่พ้อกันก็เอาไว้เฮ็ดเชื้อไว้ปีหน้าต่อไปก็แล้วกันเนาะพี่น้อง นี่ มาหาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็สิพ้อ นี่หนึ่งเม็ด เห็ดเผาะหนึ่งดอก โอ้ย สิเอิ้นดอก สิเอิ้นเม็ด หรือว่าสิเอิ้นหน่วย โอ้ย พู้นนะพี่น้อง โอ้ย คันพ้อหน่วยหนึ่งแล้วก็หน่วยสอง หน่วยสามก็ตามมา ค่อยๆ หาไป ค่อยๆ ย่างไปก็พ้อเองดอกพี่น้อง เม็ดก็บ่ใหญ่หลาย พอแกงกินแซ่บๆ ยังอ่อนดีอยู่จ้ะ ยังบ่ทันได้เฒ่าเด้อ ผู้ใดอยากกินก็ไปหาได้ บ่ทันได้เฒ่าดอก ยังงามๆ อยู่ อุ้ย เปิดมานี่ อ่อนซ้อนสาดเด้ เบิ่งดู ข้างใต้ดินนี่มันสิหลายเม็ดหลายหน่วยปานใดล่ะ เบิ่งดู เอ้ย เอ้ย พู้น หลายหน่วยอยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง อู้น่ะ อู้น่ะ คันพ้อหน่วยหนึ่งแล้วล่ะเบิ่งโลด เป็นหมู่เป็นหมู่ก็ย้อนเขาได้หลายโลแล้วเนาะ ผู้หาหมานก็ได้ เก็บเอา เก็บเอาแล้วพี่น้อง พู้น ตอนออกใหม่ๆ นี่ โอ้ย ตอนโคบๆ เนาะ หมู่หนึ่งนี่ หมู่ละโล หมู่ละเคิ่งโลพู้นเด้ บ่ธรรมดา ตอนนี้คนหาหลายแล้ว ได้ขี้เก่าเขาก็ได้ทีละ 5 ทีละ 10 อยู่ อีหลอกโดนฝนขึ้นมาก็อวบ เป็นตาแซ่บเด้วะ โอ้ หมู่นี้สิได้หลายบ่ พู้นอีก นี่ เป็นจั่งใดล่ะ ค่อยๆ หาไป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้นำแน่เด้อ สิพาขึ้นภู เก็บเห็ด หาของป่า เก็บอีหลอก เก็บ โอ้ย อันใดกินได้ขายได้ สิพาไปเก็บดอก นี่ก็ไปเก็บ ช่วงนี้นะ เห็ดเผาะเนาะ ก็ต้องไปตามฤดูกาล อีกจักหน่อยดอกพี่น้อง สิได้ไปเก็บเห็ดดินเห็ดถ่าน ช่วงนี้ก็สิเป็นเห็ดเผาะซะส่วนหลาย ข่าวทางใดออกเนาะ